สบายดีสวัสดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับบ่าวน้อมอีกเช่นเคยเนาะเหตุเกิดขึ้นบ่คาดคิดเนาะ นาว่านาสาวแล้วหน้าอะไรเข้าบ้านพี่น้อง รถบ่ไปฆ่าซ้ำเข้าบ้านรถฆ่าอะไรก็บ่พอซ้ำบ่นำมารถน่ะมาตายซ้ำ ได้เอารถสิเอารถเขาไปไว้บ้านเนาะพี่น้องรถไถ สิหันเอาแต่หัวมันแล้วมัน เพิ่นมาเอิ้นบางอย่างนี่เนาะเดี๋ยวบ่าวน้อมก็สิไปเนาะ กำลังสิเดินทางกลับคือกันพี่น้อง กับแม่นะครับนะอายเดี๋ยวสิเอารถไถอายไปแก่เอา เดี๋ยวไปเพาะกันอยู่รถไถพี่น้อง รถค่าอยู่หวยเนาะอยู่ทางเกิดขึ้นบ่คาดคิดเนาะ ลงหน้าอะไรก็โตกต้มซ้ำ นี่ น่าสิกลับ หัวซักลงเลยเอง เบิ่ง มันล่มลงเนาะ เมื่อบ่ได้ซ้ำ เอ๊ะแล้วหน้าอะไรเพิ่น แล้วหน้าเอาโดดเบิ่ง
น่าแต่ว่าลำบากใจ
ลำบากแล้ว ปิงได้หลายว้าย เฮ้ย ประหยัดปิง
เห็นนะ
เออ
อ๋อผมเอาตลอดได้ผมลงนี่เลย
เบิ่ง ขาเนาะหัวมัน
คำเดียวข้าง
บัดบัดนี้กัน
ข้างซ้ายบ่ทำงาน
สิเมื่อของเต็มรถมั้ง
บ่ติดแต่ก็ ติดแต่ก็ มันไปแต่ข้างเดียวบัดนี้
อ๋อ
พยายามปูมันอ่านะพระเจ้า
อืม มันหักอ่ะ
ลมเลยยังอันนี้ขั้นเดียวมาอันนี้เนาะ
อย่างนี้ได้เลย
เอียงเบื้องหนึ่งแห้งดี
ผูกกับเหล็ก
ของเต็มรถ นะ
บ่ซอมันซอยรถนั่นซอย ไปขายถิ่มเนาะ
อีกสองปีไรสองปีเลยแล้ววะ
อืมสองปีแล้วเพิ่นเฮ็ดปีกายนี่ก็เดี๋ยวหน้ายอง
นะ
ต้นน้ำเนาะ
ว่าแต่แล้วหน้าเนาะ
อืม เดี๋ยวหน้าบ่ได้หัว
เบิ่งกระปุกแอร์เบิ่งกระปุกแอร์ นี่ แตงเนาะใส่ท่อ
ไม่เฒ่านะคันแม่เฒ่าบ่เป็นบ่หยังยังก็บ่มื้อดอกบ่หาวมื้อดอกบ่อยากมื้อพอดี
แต่แตงขึ้น คนมืออื่นเนาะยังกับ
คุยเกกับอีก
มามาเจอตอนแรกเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะพอดีพอดีเวลาแคบๆเนาะ
โอ้คุยเกกับนะป้าแม่มากก็ซื้อให้เปลี่ยน
พอดีเวลาแคบๆเนาะตอนแรกกันเนาะ
โอ้
ขั้นตอนเสาร์
เอามือติล่ะ
ฮะ
แบกมือ
เออ
ผู้เดียวจะบ่เมื่อ
เขาเสียเมื่อเขาเสียเมื่อเมียนบ้านด้วยเสียก็เงินให้ สอบเท่าไหร่เกี่ยวกับเอาอยู่บ้านง่ายกว่า วิสิแกมาอยู่ป้าแม่คอยคุย
ลมแห้งอีกที พารถไทยมาแก่เนาะ อ๋อ
นะตัวนี้หันมันบ่สำคัญว่าซะ
มีแต่ป้าคุยไปคอยคุยแกกลับคืน
ตัวนี้บ่สำคัญมีแต่ว่าเอาหัวนี่มัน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 กำเดียวบ่ได้ กำเดียวมันไปข้างเดียว
มันบริดเหรอ
เออ
อืม
นี่คานี่ใส่ได้
เออข้างเดียว บ่
บ่
แบบนักมันเข่าวะเนาะหรือว่าจะได
เออตัวนี้ใส่บ่ได้
ตัวนี้ใส่บ่ได้
เออ
คานี่ใส่ได้
เออ
กับมันดีดนี่เด่น นี่บ่ดีนี่
เออ
หักเลย
เอารถอายมาแก่เนาะ เอารถคันน่ะโอ้ฝุ่นโดมคือกันนะบ่จักนะ
อย่าได้อย่าได้
เอ้ยฝุ่นหนาหนำ เปียกเปียก เอามาแก่หัวคันนี้ขึ้นเนาะ รอ น้องสาวเพิ่นจะเข้าหวานเนาะเพิ่นก็ นี่
โอ้ห้องหานเอามาเนาะห้องหานเนาะอย่าอันเนาะ เนี่ยมันติดเนาะ
เนาะยามติดคือกันเนาะ เบิ่งดีพุ่นนะเออ ขี้ตุ้ม
เต็มเขาจะเอาเขาเมื่อไหร่ก็ยากนี่
นี่
ว่าลำบาก
โอ้ จนครึ่งเนาะ เซ็ตติดเนาะ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ไปดิดท้าย
ป้าปุ่นน้ำโพ
เขาแกตัวจอดรถแล้วเดินเดินก็มาเดินเขาอยากมันหยุดได้ทีหนึ่ง
เจียวทางไปแก่ แก่หัวมันขึ้น อยู่อารับแล้ว
โอ้ยอย่าพูดนะ โอ้ ฮะตรงนี้ตีดอกขัดนี่ก็มันเอาขี้ดินฮะ ดินทรายมาอัน ได้ถุงตัวน่ะ ถุงบ่ มันสามเลย มีอิดนี่คือมันสิตกคือสิ จีได้ว่าเลยเสือเส้นเดียว สุกเอานั่นนี่นะ
อืม
จังว่าฮอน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 เรื่องอีกบ่จักหน่อยเลย ยังกระตามแน่เด้อ
เงือบซอกค่ะ
ก็นี่เด้อ
ของให้ผู้เขานี่ดีแล้วตัวผูก แต่ว่าเขาจะผูกได้
ว่าเวลาย่างเวลาผ่านไปผ่านมาครับไปผ่านไปมาก็คออยู่ได้ของอยู่ได้ผู้เฒ่าเอ้ยดูร้านคอไปเด้อ
ขนาดขั้นยังจม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขั้นนี้ก็ได้ เอาอีกแล้ว
ตายแล้ว
บางขั้นนี้ยังต้องเพิ่ม
เออ
บ่แล้วเฮ้ย ไปสิจักเก็บน้ำ ใส่สันมอนเสือกหัน ใส่เสือก มามีวิทย์อดวงเนาะ อาคิวอ่ะ เมื่อเวลาพอมันเดี๋ยวไปจัก กดว่า เออขั้นนี้ก็บ่ไป มันจูบลงจูบลงตีสาย มันจันนะนะคือเรื่องอะไร
เนาะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาบนหัวว่ะ เอาเรื่องหัวกับหัวกับมันเนาะ ทาง จานแอม หัวมันกับ จนค่ำ หัวรถไทยเนาะ หัวรถไทยกับเขามันมากออก เจ้าลงบัตรเนาะ